เรียกว่าได้เข้าศึกษาพระธรรมตามความตั้งใจไว้สำหรับสามเณรีเจนี่หรือฉายาทางธรรมว่าสามเณรีธรรมกัญญาณีท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ครั้งนี้กันอย่างล้นหลาม ล่าสุดแอบมีดราม่าเบาๆเมื่อทางด้านเพจดังอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดออกมาโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอของสามเณรีเจนี่ที่ถูกชาวเน็ตถ่ายและนำไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียขณะเดินทางจึงเกิดดราม่าถึงความไม่เหมาะสมต่างถกเถียงกันบนโลกออนไลน์พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเมื่อมีคนเจอสามเณรีธรรมกัญญาณีแล้วถ่ายคลิปลงโซเชียลชาวเน็ตหนึ่งบวชอยู่แต่ออกสื่อบ่อยจะสงบได้ไงชาวเน็ตสองมีคนถ่ายให้เขาไม่ได้เดินไปขอถ่ายนี่ค่ะกูปรบมือให้ชาวเน็ตสองท่านไม่ได้เดินมาขอให้ถ่ายนี้ชาวเน็ตที่ไม่ใช่กูอีพิมเมียลุงป้อมทั้งนี้เพจดังยังชี้แจงในใต้โพสต์ว่าเผื่อใครสงสัยอ้าวและท่านไปไหนและได้แปะคอมเมนต์ที่ว่าใช่ครับบังเอิญเจอท่านอยู่สนามบินร้อยเอ็ดท่านมากราบเจ้าคุณต้อมท่าสะแบงเจ้าวันนี้ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ปกป้องว่านี่ไม่ใช่ เอฟ ซี นะแต่คนถ่ายเขาก็บอกว่าบังเอิญไปเจอที่สนามบินและอย่างที่เห็นในคลิปท่านก็รีบเดินไปกับทีมไม่ได้เดินยิ้มหวานแจกลายเซ็นอะไรเห็นหลายเมนที่แซะท่านละยังไงท่านก็เข้าเพศนักบวชแล้วถ้าทำผิดอะไรบาปบุญอยู่ที่ตัวท่านเองคนแซะก็ไม่ใช่สำนักพุทธข้าเบาได้ก็เบามั่งเหอะเสือกเอ้ยใส่ใจกันแต่เรื่องฆราวาสก็พอมั้งเขาบวชแล้วแสดงว่าเขาปลงปล่อยวางแต่บางคนถ้าไม่รู้กาลเทศะก็แนะนำควรไปบวชบ้างเขาบวชเขาได้บุญแทนที่จะอนุโมทนาบุญแต่กลับเอาเขาไปพูดต่างๆต่างๆนานาในทางไม่ดีคนที่คิดพูดไม่ดีนะครับจะติดเวรกรรมเองชาวเน็ตรู้จักเรียนรู้การสงบบ้างนะและอีกมากมายเลยทีเดียว